ครับสวัสดี FC ครับเตอร์
สวัสดีครับ
พาน้องคอปเตอร์มาซื้อ iPod
ลืมเด้อค่ะ
แม่เพิ่น สร้าง iPod ให้ว่าสั่นก็เลยแวะมาเอาหลังจากที่รอคิวกับคุณหมอ นะครับเขาก็เลยแวะเขามา ซื้อ iPod อยู่ที่เซ็นทรัลนะครับอยู่ที่ iStore
กำลังไปไอศครีม
นะครับ iStore ก็คือรอเดี๋ยวเรารอแม่อยู่ตรงนี้ก่อน
นี่ไงไอศ
นะครับอ่ะฮะก็นั่งรอแกก่อนไง ถ่ายที่นี่ ครับ โดนๆมาเถอะพี่น้อง เป็นอย่างคือเดี๋ยวมาจะรอก่อนครับรอคุณหมอมา ประเมินแล้วก็ รอประเมินนิดหน่อยก็เลยแม่เพิ่นเลยซื้อ iPod ให้ลูกก็ได้แกะเพลงฟังเพลง นะตื่นเต้นบ่นี่
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นโอ้คือได้พาหลายองค์เถอะวะ
อันนี้เป็นครูหมอลำอันนี้จะเป็นพระ
อ๋อ
หลวงปู่ที่เล่าผ้าเห็ดเชียนผ้าล่ำผ้า
ต้องได้พาไปตัดผมแล้วเนี่ยผมยาวเลยนี่ พ่อก็จะตัดอยู่เดี๋ยวไปตัดด้วยกัน ของพ่อก็ยาวแล้วเบื้องผมข่อยกับคอปเตอร์เรื่องงอกคือกันพอคนผมเสียไง เพิ่นท่วงพ่อเหมือนพ่อหนุ่มทำไมผมงอกเยอะจังนะเฮ้ยบังกระควงด้วยนี่ ผมเสียไงพี่น้อง ผมลุงกับคอปเตอร์เหมือนกันแข็งมาก
เวลาอยากได้แอปเปิลว่าตอนนี้มันคือแบบ
เนี่ยแข็งมากเพราะว่าผมเส้นใหญ่ Apple Watch นี่ก็
ใช่ครับ
อยากได้ซีรีส์ใด
อัน SE 2
ตัวล่าสุดเนี่ย เอาเรื่องอยู่นะราคารักษาได้ไหมนี่
ราคาได้
ชัวร์นะ
ชัวร์
แพงอยู่ต้องถามก่อนเพราะว่าบางที การรักษาบ่คุ้มนะครับ เพราะว่ามันต้องใส่กรอบไม่งั้นมันถือกระทงกระแทกแล้วมันสีไล่มันสีแตก เนาะ ก็ รอแม่เพิ่นอยู่มารอเพิ่นนะครับพอดีแม่
พักของประหลัดอยู่
บีเนาะ แม่บีจะเข้ามาเป็นธุระให้ว่าซั่น พอดีจะพาน้องกับยามาย่างเล่น นะครับก็มาเดินเล่น
ตอนแรกหลานคือเรามันบายโมงเราได้หนิเพราะว่า
เสือนอน เพราะปกติก็คงไม่เคยตื่นเช้า วันที่นี่ก็เลยว่าให้ธุระก็เลยต้องตื่นเช้าสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับก็เลยต้องตื่นเช้านิดนึงอะไรอย่างนี้ นะมาแล้วอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ไป
อันนี้น่าจะเป็นอ้ายอันนี้น่าจะเป็นน้อง
สวัสดีครับพี่
นี่ผู้นี้เป็นลูกหลานจ้ะ
สวัสดีพี่ก่อน
อันนี้สิขึ้นม .3
โอ้ โอเคโอ้คือมีแต่คนสูงๆใช่นะ ไป ก็หนูชอบตัวไหนก็เลือกเอาเองลูก
ถ้าดีสุดมันต้องเป็น Pro แต่มันจะราคาสูงแต่แบบใช้งานได้
เท่าไหร่พี่
ถ้าตัว Pro 8,990
อันนี้อะไร
ถ้าตัวนี้ 4,150
นี่
เอาโปรดีกว่า
6,790
ต้องถามแม่ๆก่อนเด้อ ขอบคุณแม่ๆให้หน่อยแต่ว่าแม่บีเป็นธุระให้เด้อ นะครับ
ขอบคุณแม่นะครับแต่ว่า
ที่ซื้อแอร์พอร์ตให้นะคร้
ได คัรับขอบคุณครับ
บ รักษาของด้วยเด้อ
รักษาให้ดีเด้อ
เออ โอเค
อย่าให้มันเสียแม้แต่ข้างเดียวเด้อ
ดีใจกับน้องนะที่น้องได้ ผมบริชาเล็กหน่อยเด้นะพอน้องได้ก็ดีนะครับดีแล้วล่ะนะครับนึงเอาไปแกะเพลงนะครับ ฟังเพลงแกะเพลงเวลา หรือว่าเวลานอนนี่ลดเสียงรบกวนก็เป็นการดีไปอย่าง เนาะถ้าผมอิจฉาน้อง ถ้าผมบ่มีความหวังดีต่อน้อง สิ่งที่ผมทำวันนี้ผมจะไม่ทำผมพูดตรงนี้และคลิปนี้เลยนะ ว่า ถ้าบ่ฮักบ่หวังดี และ ไม่ดีต่อแบบบริษัท นะครับคำสั่งทุกอย่างผมบอกอย่างหนึ่งว่าออกมาจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สั่งผมให้ทำว่าหลักอะสั่งให้ทำแล้วบ่ว่า แซมมึงฝืนใจทำไม่ใช่ ตัวผมเองก็หวังดีกับน้องก็ทำตาม ถึงจะเหนื่อยถึงอะไรก็ตาม แต่ว่าถ้าเด็กคนหนึ่งเขาได้ดิบได้ดี แล้วก็ เป็นเด็กดีในสังคมต่อไปกับพี่น้องเพื่อนนี้ยังกระซัง ผมจะทำแค่นั้นเอง ผมบ่ได้ผลประโยชน์ ผมบอกให้แค่นี้ ผมไม่ได้ผลประโยชน์ต่อเด็กคนนี้ ผมทำด้วยใจเพื่อบริษัทโตเกียวมิวสิกนะครับ ทุกคนให้ เข้าใจตรงกัน ผมอาจจะว่าผิดบอกถูกเพราะว่า ผมเป็นคนเรียนจบสูงไปนั่นนะครับ ผมอาจจะลำเลียงไม่ถูกก็ขออภัยด้วย แต่ตอนนี้นะครับ นี่ สิ่งที่ผมเห็นนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะ การกระทำสำคัญดีกว่าคำพูดและลมปาก ผมพูดนะซ้ำแต่แค่นี้นะครับเอาตามนั้นคลิปนี้ไม่มีอะไรมากสั้น ๆ นะครับพี่น้องครับอ่ะจบแล้วไปโรงพยาบาลต่อ